โอเค วันนี้เราก็จะมาสลับกันขัดรถนะ วันนี้เราก็จะมาขัดของน้องเขาก่อนนะเอ้ยขัดของผมก่อนดิ ไป ก็จางเด้ผมจางกันลูก ไป ตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้ว โอ้
สตาร์ทอยู่ฝั่งไหนพี่
<laughs> สตาร์ทหน่อย เออ
อ๋อ นี่เหรอ
เออ
เลื่อนขึ้นเหรอ
ใช่ ใช่ เฮ้ย เลื่อน ไม่ใช่
เลื่อนลง
เลื่อนลง โอเค นั่นแหละ ไปเลย ว้าว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปไกลเลย ไปเลย ไปไกลเลย ไปไกลเลย ไปแล้ว ไม่กลับมาแล้วมั้ง มาแล้ว มาแล้ว โซ่โคตรดังเลย ตั้งโซ่ ตั้งตึงเกินไป เป็นไง สนุกไหม
โอเคดี
<laughs> โอเคดี
feeling ได้
โอเค
ยังไม่ค่อยชิน
เป็นซูม โอเค จุกจังก็รู้ สตาร์ทจังอ๋อ สตาร์ทก็รู้ รู้สตาร์ท กดเซต สตาร์ท โอ้
กด
นี่ โอ้ ท่อโคตรลั่นน่ะ โอ้ มาแล้ว
ก็จะลั่นๆ หน่อยนะครับ
ยอด ก็รู้ว่าก็ใส่ท่อหนูว่าก็ซื้อหน่อยนึง สามโมงช่างหอกเลย
อ๋อ มันซื้อลั่นๆ
Okay.
โอเค มงช่างลูกเนาะ ใส่ท่อแล้วจังแล้วมงช่าง ก็ถูท่อเนาะ ท่อนั่งจะกูใส่โอ้
ติดเอาพี่ <laughs> ก็จะน่ะสีเงิน
ที่จุงก็ต่อยนั่ง อันนี้คือรถของนายสายม้งนะครับผม วันนี้เราจะมารีวิวรถเล่นๆ เดี๋ยวน้อยก็ใส่นะ ไฟ ก็ใส่นะ เนื้อปุกกี้ก็ปล่อยฮะ
อ๋อ
ปล่อย ปล่อยจัง ไฟจะ โอ้ Koj yuav lub pes tsawg koj xav pom laib no?
คู่ละ 500
คู่ละ 500 สอง
ส่วนตัวข้างล่างก็น่าจะดับแล้วมั้ง
ไม่ดับ
ไม่ดับ
ออกอยู่ สาม ติดติดดับดับใช่ไหม
อ๋อ
โอเค ลองดู ลองไฟของเขาเสีย มัวไปสีสูงเสีย มัวสีสูง Yus xeb thoj mus tam nws ua xim mus ntxuav muaj muaj ชมพู ชมพู แดง แดง hos.
ก็ จุดสายไฟก็ตั้งหัว ติดสีแดงออกมานิดหน่อย
Yog. Yus xeb cia nws muaj xim lab ชมพู koj txawv. Yuav tsaus ntuj lauj. Tuaj xwb yuav tsaus ntuj.